เคยสงสัยกันไหมครับสัญลักษณ์ Visa และ Mastercard บนหน้าบัตรเครดิตเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพราะเวลาที่เราเนี่ยทำบัตรเครดิตเจ้าหน้าที่ธนาคารผู้ออกบัตรก็มักจะถามเราว่าอยากได้บัตร Visa หรือว่า Mastercard ดีแล้วมันแตกต่างกันยังไงและเราควรเลือกแบบไหนดีคลิปนี้มีคำตอบครับ
Mission to the Moon Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความรู้จัก Visa และ Mastercard แบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ Visa และ Mastercard เนี่ยต่างก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายการชำระเงินที่เชื่อถือได้นะครับและได้รับการยอมรับจากองค์กรชั้นนำทั่วโลกด้วยนะครับโดย Visa เนี่ยเริ่มก่อตั้งในปีพ.ศ. 2501 นะครับซึ่งเป็นปีที่ Bank of America เนี่ยเปิดตัวบัตรเครดิตสำหรับชนชั้นกลางแล้วก็ร้านค้าขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางนะครับเป็นครั้งแรกในสหรัฐเลยโดยเดิมเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Bank America นะครับพอเติบโตขึ้นในปีพ.ศ. 2519 เนี่ย Visa ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นครับส่วน Mastercard เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยได้ใช้ชื่อว่า Master Charge นะครับแต่ว่าเพราะชื่อเดิมเนี่ยฟังดูแล้วเหมือนว่าต้องจ่ายค่าชาร์จที่แพงนะครับในภายหลังเนี่ยจึงได้เปลี่ยนมาเป็น Mastercard นั่นเองครับซึ่งมีต้นกำเนิดเนี่ยมาจากการร่วมมือกันนะครับเป็นพันธมิตรกันของ4ธนาคารในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับก็ได้แก่ United California Bank นะครับแล้วก็ Wells Fargo Cocker National Bank นะครับและก็ Bank of California นั่นเองนะครับและก็บวกกับการช่วยเหลือจาก Marine Midland Bank นะครับปัจจุบันเนี่ยก็คือ HSBC Bank USA นะครับก็ได้ร่วมกันเนี่ยก่อตั้งเป็น Interbank Card Association ขึ้นมาหรือว่า ICA นั่นเองนะครับก็เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2509 นะครับและก็ได้ออกบัตรเครดิตที่ชื่อว่า Master Charge นั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปแข่งกับ Bank America นะครับของ Bank of America ที่ออกสู่ตลาดก่อนหน้านั้นเนี่ย8ปีนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นที่มาคร่าวๆนะครับโดยการทำงานของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวกลางในการรับชำระเงินนะครับระหว่างร้านค้ากับธนาคารแต่ว่าการจะออกบัตร Visa หรือว่า Mastercard ได้นั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ขอออกบัตรผ่านทาง Visa หรือว่า Mastercard นะครับแต่ว่าจะเป็นทางธนาคารต่างๆที่เป็น partner กับทางบัตร Visa และ Mastercard ต่างหากนะครับที่เป็นผู้ออกบัตรให้กับเรานะครับซึ่งถ้าถามถึงความแตกต่างของ Visa และ Mastercard เนี่ยในตัวของบัตรเองนั้นนะครับก็มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับมันคือเงื่อนไขและก็สิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทางธนาคารผู้ออกบัตรนั้นๆเนี่ยเป็นผู้กำหนดครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือสมมุติว่า Visa กับ Mastercard เนี่ย มีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับตรงที่อาจจะมีจำนวนร้านค้าที่รองรับต่างกันในทั่วโลกนะครับแต่สิ่งที่ต่างกันมากๆเนี่ยจะถูกกำหนดจากธนาคารผู้ออกบัตรนะครับเช่นธนาคาร A ให้ cashback 3% ในทุกๆ 1,000 บาทที่เราใช้จ่ายไปธนาคาร B อาจจะให้ cashback แค่ 1% ในทุกๆ 1,000 บาทนะครับหรือว่าธนาคาร A เนี่ยมีโปรโมชั่นซื้อสินค้าในเครือเนี่ยได้คะแนนคูณ5นะครับซึ่งธนาคาร B เนี่ยอาจจะไม่มีเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูจุดเด่นของบัตร Visa แล้วก็ Mastercard กันครับก่อนอื่นเรามาดูบัตรของ Visa กันก่อนนะครับคือบัตร Visa เนี่ยเขาจะมีระดับที่แตกต่างกันไปนะครับเช่น Visa Classic นะครับ Visa Gold Visa Platinum Visa Signature แล้วก็ Visa Infinite นะครับซึ่งก็จะเป็นระดับสูงสุดนะครับซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามระดับนะครับโดยผมจะสรุปสิทธิประโยชน์ของบัตร Visa รวมๆไว้ให้เป็น12ข้อดังนี้นะครับ1เลยครับก็คือให้บริการเบิกถอนเงินสดฉุกเฉินนะครับ2รับบัตรทดแทนกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆนะครับ3ครับให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วโลกนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับตลอด24ชั่วโมงเลย4ครับสิทธิพิเศษเมื่อไปที่ร้านค้าหรือว่าภัตตาคารนะครับหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานบันเทิงทั่วโลกในฐานะลูกค้าคนพิเศษนะครับ5ครับเลขาส่วนตัวที่จะให้คำปรึกษาตลอด24ชั่วโมง7วันเลยนะครับ6ครับให้ความคุ้มครองนะครับระหว่างที่คุณเดินทางเนื่องจากมีประกันอุบัติเหตุโดยคุ้มครองทั้งครอบครัวนะครับ7ครับมีคะแนนโบนัสพิเศษสำหรับการเดินทางของคุณนะครับและการต้อนรับขณะท่องเที่ยวในระดับ VIP เลยนะครับ8ครับสามารถสะสมคะแนนเพื่อเอาไปแลกของรางวัลต่างๆได้นะครับแล้วก็จะมีส่วนลดต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ9ครับได้รับสิทธิพิเศษที่สนามบินนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการห้องรับรองนะครับและก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับตามแต่สถาบันการเงินที่ออกบัตรให้นะครับ10ครับสิทธิพิเศษในการเป็นลูกค้าของโรงแรมที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับหรือว่าส่วนลดในการเข้าใช้บริการห้องพักนั่นเองนะครับ11ครับการเข้าใช้สนามกอล์ฟทั่วโลกนะครับกว่า300แห่งเลยในระดับพรีเมียมเลยนะครับและ12ครับสามารถถอนเงินสดที่ตู้ ATM ได้ทั่วโลกที่มีเครื่องหมาย Visa นะครับและสามารถใช้จ่ายแทนเงินสดซึ่งอาจจะมีโปรโมชั่นส่วนลดคะแนนสะสมเพิ่มหรือว่าเครดิตเงินคืนด้วยนะครับขอเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่าสิทธิประโยชน์ข้างต้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระดับบัตรที่เราถือด้วยนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับในส่วนของ Mastercard ครับ ก็จะมีระดับที่แตกต่างกันเช่นกันนะครับโดยจะมีระดับดังนี้นะครับ Mastercard Gold นะครับ Mastercard Platinum Mastercard World นะครับและก็ Mastercard World Elite นะครับก็จะเป็นระดับสูงสุดครับ โดยผมจะสรุปจุดเด่นของบัตร Mastercard ไว้ให้ 7 ข้อดังนี้นะครับ 1 ครับ Mastercard Global Service นะครับก็คือจะเป็นบริการช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันทำการนะครับแล้วก็มีเงินฉุกเฉินนะครับ 2 ครับบริการช่วยเหลือบนท้องถนนนะครับทั้งส่งน้ำมันฉุกเฉินหรือว่าเปลี่ยนยานะครับหรือว่าเหตุอื่นๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนก็สามารถขอความช่วยเหลือได้นะครับ 3 ครับบริการผู้ช่วยเหลือนะครับระหว่างเดินทางติดต่อกับสถานทูตในกรณีฉุกเฉินรวมไปถึงแพทย์และก็ทนายความด้วยนะครับที่สามารถพูดภาษาของเราได้นะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลย 4 ครับมีบริการ Purchase Assurance นะครับที่ช่วยคุ้มครองสินค้าที่คุณซื้อผ่านบัตร Mastercard Platinum นะครับในกรณีที่สูญหายหรือว่าถูกขโมยภายใน 90 วันนะครับ 5 ครับบริการผู้ช่วยทางด้านการเงินนะครับที่ช่วยจัดการเงินของคุณทั้งการเตรียมด้านภาษีนะครับแล้วก็บริหารจัดการเงินของคุณนะครับ 6 ครับมีการคุ้มครองราคาเพิ่มเป็น 120 วันนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงแรมเพิ่มขึ้นนะครับเช่นอาหารเช้าฟรีนะครับเช็คเอาท์ช้าได้นะครับแล้วก็การอัปเกรดห้องพักนั่นเองนะครับและ 7 ครับให้บริการในราคาสุดพิเศษกับร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับหรือว่าบริการเช่ารถราคาสุดพิเศษสำหรับค่าตั๋วเครื่องบินและก็การล่องเรือนะครับหรือว่าแพ็กเกจท่องเที่ยวสำหรับวันหยุดพักผ่อนนะครับ ขอเน้นย้ำอีกรอบนะครับสิทธิพิเศษเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบัตรที่เราถือนะครับก็อยู่ที่ระดับต่างๆด้วยนะครับทีนี้ครับเมื่อเราได้เห็นความแตกต่างกันไปบ้างแล้วนะครับว่าแต่เราสามารถใช้บัตรเครดิต Visa และ Mastercard ที่ไหนได้บ้าง คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่า Visa และ Mastercard เนี่ยมีร้านค้าที่ยอมรับอยู่ทั่วโลกเลยนะครับแต่ว่า Visa เนี่ยจะได้รับความนิยมมากกว่าเล็กน้อยนะครับโดย Visa นั้นเนี่ยมีร้านค้าที่เข้าร่วมให้บริการประมาณ 29 ล้านร้านค้าทั่วโลกนะครับและมีตู้ ATM ที่สามารถกดเงินสดได้มากกว่า 200 ประเทศทั่วโลกครับส่วน Mastercard นะครับมีร้านค้าที่เข้าร่วมให้บริการประมาณ 30 ล้านร้านค้านะครับซึ่งมีมากกว่า Visa ครับและมีตู้ ATM ที่สามารถกดเงินสดได้มากกว่า 200 ประเทศทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่า Visa เนี่ยจะได้รับความนิยมมากกว่านะครับแต่ในยุโรปเนี่ย Mastercard เนี่ยคนจะนิยมมากกว่าครับ และถึงแม้ว่าคนจะใช้มากน้อยต่างกันอย่างไรก็ตามนะครับแต่สิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยของทาง Visa และ Mastercard ที่มอบให้ผู้ใช้นั้นเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยครับสรุปคร่าวๆดังนี้นะครับสุดท้ายนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะมีบัตรเครดิตของ Visa หรือว่า Mastercard ก็ตามนะครับคุณก็ สามารถใช้บัตรทั้งสองนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับและยังใช้บริการได้แทบทุกมุมโลกทั่วโลกเลยนะครับแต่สิ่งที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าจะเลือกบัตรเครดิตแบบไหนดีเนี่ยที่จะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนั้นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปศึกษาข้อมูลของบัตรเครดิตจากธนาคารผู้ออกบัตรเพิ่มเติมนะครับเพราะสิ่งที่แตกต่างกันในเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยจะถูกกำหนดโดยธนาคารผู้ออกบัตรนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ามีบัตรเป็น10เป็นร้อยแบบเลยนะครับเกณฑ์ในการตัดสินใจ ของเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะมาจากไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้บัตรเองนะครับรวมทั้งเป็นประเภทสินค้าหรือว่าบริการที่เราใช้บ่อยๆนั่นเองนะครับ Visa และ Mastercard เนี่ยก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากครับสามารถเลือกใช้ตามความชอบได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับจะได้เจอประเภทที่ถูกใจครับก่อนจากกันไปครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามมาให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต